สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมาดูการปั่นของเจ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ ปั่นดินทรายนะวันนี้ ไม่ใช่ปั่นน้ำนะปั่นทราย ปั่น ไม่ค่อยลึกไม่ค่อยหนาครับปั่นแบบฟรีสไตล์นะครับวันนี้ ดูครับ มาแล้วว่าเจ้าของว่าจะให้ปั่นลึกปั่นไม่ลึกนะครับ ที่ถ้าปั่นลึกข้าวจะงอกยากจริงไหมมาดูเฮ้ยเมนเลยเต้เนาะ ไม่ต้องเดินเก็บล้อเดียวก็ปั่นกระจายหมดแล้วโอ้โหดู เจ้าของ ยังจะมาเดินเก็บอีก ฮะ ไม่ต้องเก็บเดี๋ยวก็ปั่นกระจุยหมดละ กลัวกลัวมันจะงอกอีกนะ ฮะ กลัวมันจะงอก เอ้ยมันไม่งอกแล้วมันกระจายหมดเลยตีแป๊บเดียวเลยเออดู เดินเก็บเอาออกอีก เฮ้ย วันนี้ก็มาอยู่กับเสียตามดั้มซิ่งครับผม แล้วก็เจ้าของนาครับเกละกละมิวสิกนี่ วันนี้ไม่กระชุ่มกระชวยเรามาคนเดียวนี่ ทำอะไรคนนี้ยิ้ม นี่ไม่ต้องเก็บถาที่ก็ปั่นละเอียดหมดเลย เนี่ยดื้อดีนะ มือหนูมือหนู นี่ก็มาดูอีกโอ้ ดู แล้วแต่แล้วแต่ใครจะปั่นนะครับโอ้โห หวัง ปั่นอย่างน้าเพลตะลงนูเดเดเลยมันกระจายมันไปจ้ะ สามไร่นะครับบรรยากาศ วิ่งยาวๆครับ สบายเลย ถ้าดินอย่างนี้มันไม่ค่อยฝุ่นนะครับ มันจะแตกแบบละเอียดแบบ ร่วนซุยดีมากครับ บางท่านก็ไม่ชอบปัดนะครับไถกลบนะมันจะได้ ผลผลิตที่สวยงาม อืมลุยเดียแต่ปันแก ตัวปั่นก็อาจจะเมตร เมตรแปดสิบนะครับ แถวนี้เขาไม่เล่นยาวครับเล่นยาวเขาบอกว่าหนักรถ ตัวปั่นก็มีสองระบบนะครับผมท่านใดที่ไปเลือกซื้อก็ดูด้วยนะครับว่า มันจะมี ปั่นน้ำกับปั่นแห้งนะครับ ไอตัวนี้ก็สามารถปั่นน้ำน้ำได้แห้งได้แล้วครับ ที่เดียวจบครับ แต่ที่อื่นก็จะ เขาจะเลือกใช้ว่าปั่นแห้งกับปั่นเปียกนะครับ อันนี้จะเป็นปั่นแห้งครับแถวนี้เขานิยมแบบ ครึ่งแห้งครึ่งน้ำครับ แต่บางที่เขาจะตีแบบแห้งก็แห้งไปเลย น้ำก็น้ำไปเลยครับอันนี้ได้สองอย่างเลย อืมแล้วแต่ท่านใดจะชื่นชอบว่าจะเอารุ่นไหนนะครับตัวปั่นนะครับตัวดินตีดินนั่นแหละคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวมาติดตามชมตอนต่อไปให้ชมครับสำหรับ อันนี้การตี แบบแห้งนะครับ แล้วถ้ามีโอกาสก็จะไปถ่ายตอนตีแบบน้ำครับแบบโคลนโคลนแฉะๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ